ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเพราะว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเราปวงชนชาวไทยถือว่าอยู่กับพวกเรามา ตราบนานตั้งแต่โบราณกาลที่ผ่านมาถือว่าเป็น แผ่นดินที่เราได้อยู่กันในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นแผ่นดินที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระองค์ท่านนะครับพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับได้ ปกครองแผ่นดินไทยมาโดยตลอดนะซึ่งอย่างที่เราเรียนประวัติศาสตร์จะทราบดีว่าการปกครองของประเทศไทยนั้นมีแบ่งออกเป็น4สมัยด้วยกันนะครับเริ่มแรกของการตั้งกรุงสยามหรือว่าพัทยาประเทศนั้นครั้งแรกเราเริ่มนับตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะครับเป็นต้นมาจากนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนที่ตั้งของกรุงเมืองหลวงของประเทศไทยมาเป็นกรุงศรีอยุธยาโดยมีพระมหากษัตริย์ ขึ้น ปกครองเพื่อความเป็นธรรมของประเทศมาโดยตลอดนะครับหลังจากนั้นนะครับมีการรบเกิดสงครามเกิดขึ้นนะครับ ประมาณปี 2310 นะครับก็มีการย้ายเมืองหลวงนะครับไปอยู่ที่กรุงธนบุรีนะครับโดยมีพระเจ้าตากสินมหาราชที่เรารับทราบกันนะครับ ไปอยู่ 15 ปีด้วยกันนะครับได้ รวบรวมนะครับปึกแผ่นพี่น้องที่เป็นคนไทยด้วยกันมากอบกู้เอกราชนะครับจากพม่ามาได้ณตอนนั้น หลังจากนั้นเสร็จนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับหรือรัชกาลที่1ของเราซึ่งในจังหวัดอุทัยธานีนี้อย่างที่พวกเราทราบกันครับเรามี พระปฐมบรมจักรีอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับฉะนั้นก็ถือได้ว่ารัชกาลที่1เป็นลูก <laughs> หม้อของชาวจังหวัดอุทัยธานีฉะนั้นพวกเราเองชาวจังหวัดอุทัยธานีจึงต้องมีความรักและผูกพันในสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมี การปกครองแล้วก็สู้รบกันมาโดยตลอดเพื่อที่ขยายอาณาเขตเพื่อปกป้องอาณาเขตพื้นแผ่นดินนี้ไว้นะครับจนมาถึงการล่าอาณานิคมในสมัยรัชกาลที่5ถ้าท่านจะทราบศึกษาประวัติจะเห็นได้ว่ารัชกาลที่5เองทรง ปกป้องพื้นแผ่นดินหลักเอาไว้ที่เปรียบเสมือนกับขวานโบราณที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เพื่อรักษาพื้นแผ่นดินใหญ่ไว้นะครับจึงทำให้ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศแบบแผนที่ในปัจจุบันนี้เปรียบเสมือนกับขวานโบราณที่เราได้รับทราบกัน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าพระมหาก ษัตริย์ทุกๆพระองค์นะครับจนถึงสมัยรัชกาลที่ 9 อย่างที่หลายท่านเกิดทันอย่างผมเองก็เกิดทันในสมัยรัชกาลที่ 9 นะเห็นได้ว่าพระองค์ท่านนั้นนะพระบาทสมเด็จรัชกาลในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นได้ นะครับใช้ ความสามารถของพระองค์ท่านนะครับในการปกครองประเทศโดยที่ผ่าวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับจะเห็นได้ว่าในสมัยนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยฉะนั้น ประเทศไทยอย่างไรก็ตามก็ต้องอาศัย ใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะยิ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับได้ผ่าวิกฤตการณ์ทางการเมืองมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ รัฐประหารบ่อยครั้งนะครับ ดังนั้นก็ผ่านมาได้ด้วยดีและปกครองประเทศด้วยความเป็นสุขประเทศไทยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศในอาเซียนที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใคร เลยนะครับไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดเลยนะครับเป็นประเทศที่ปกครองด้วยตัวเองมาโดยตลอดฉะนั้นประเทศไทยผ่านมาได้จนถึงปัจจุบันจนถึงทุกวันนี้ก็ด้วยนะครับภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์นะครับที่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรในการ ปกครองปกป้องพระสงฆ์นิกรชาวไทยให้อยู่ กันได้ความร่มเย็นเป็นสุขจนจบถึงปัจจุบันดังนั้น ในปีนี้นะครับเป็นปีมหามงคลนะที่พวกเราปวงประสบนิกรชาวไทยทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันในการ เจริญพระพุทธมนต์นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลนะครับ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราปวงประสบนิกรชาวไทยอีก สถาบันหลักอีกสถาบันหนึ่งที่พวกเราทุกคนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างสูงมากนะครับสำหรับในประเทศไทยของเราดังนั้นก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับณวัดหนองยายดาแห่งนี้นะครับจึงเป็น จุดสถานที่รวมของ หัวหน้าส่วนราชการนะครับพี่น้องภาคเอกชนพี่น้องส่วนพี่น้องประชาชนในจังหวัดอุทัยธานีจะได้มาร่วมการแสดงออกในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีตลอดจนมาร่วมกันในการเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมกันในโอกาสครั้งนี้ร่วมกันนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้นะครับยังมีเวลาอยู่ให้ทุกท่านได้ร่วมกันพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านธีรพัฒน์ คชมาศนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีจะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับเพื่อนำทุกท่านได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับผมขออนุญาตนำเรียนกำหนดการให้ทุกท่านได้รับทราบสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่แขกท่านผู้มีเกียรติเดินทางมาถึงบริเวณพิธีนะครับประมาณเวลาประมาณ 13 นาฬิกาตรง 13:30 น.โดยประมาณนะครับท่านธีรพัฒน์ คชมาศนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเดินทางมาถึงพิธี ท่านประธานจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นนะครับท่านประธานในพิธีจะเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายความเคารพนะครับหลังจากนั้นเสร็จเดี๋ยวกระผมจะได้นำ กล่าวคำบูชาพระกราบพระรับศีลนะครับประธานสงฆ์ให้ศีล ประธาน ในพิธีและผู้ร่วมพิธีร่วมกันรับศีลหลังจากนั้นเสร็จก็จะอาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาพระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีกรวดน้ำ ประธานกราบพระรัตนตรัย ประธานในพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประธานในพิธีกราบลาประธานสงฆ์ เป็นอันเสร็จพิธีและบันทึกภาพร่วมกันเป็นอันเสร็จพิธีในวันนี้นะครับดังนั้นก็ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการ คร่าวๆนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบเพื่อเข้าร่วมในพิธีด้วยความพร้อมเพรียงกันนะครับ